เรียบร้อยได้พี่น้องเลย อ่านี่แหละแท่งน้ำพี่น้องเลย มาเมื่อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบมืดเลยคือผมเมื่ออยู่ กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้พลึกรามแท้นี่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบ้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เข้ามาค่ำๆแน่พี่น้องเอ้ย โอ้โตพี่น้องเนาะ เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละแท่งน้ำพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ อ่าบ่เสียงบอกทั้งน้องธงพี่น้องเอ้ย บอกว่าให้ชี้แจงให้ทำให้เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตั้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โดยโดย คักคักโอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โตเนาะอ่าพอดี น้องธงกะสิไปหม่องที่ดินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นจังไดที่ดินต้นหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม อ่าแทงน้ำนี่กะพี่น้องกะโอ้ทักถามเขามาหลายพี่น้องเนาะในคอมเมนต์ อ่าบ่เสียงกะผมมีเวลาตอบในพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษหลายพี่น้องเนาะ กะมามื้อนี้ก็จะได้เปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเนาะแท่งน้ำนี่ก็เป็นแท่งน้ำของทางบ่เตียงเฮามามอบให้พี่น้องเอ้ย มามอบให้ทางน้องธงนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าพอดีบ่เชียงเข้ามาก็เห็นเป็นน้องธงน่ะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่เชียงบอก บอกในคลิปตอนขึ้น เฮ็ดบ้านของน้องลุงน้องธงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ มื้อนี้ก็เห็นแล้วเลยเนาะ อ๋อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งง่ายๆได้ก็ได้พี่น้องเนาะถ้าคนอยากได้อยากมี อ่าเบิ่งจุดนี้ก็ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นลงมือทำเลยพี่น้องเนาะ บางคนนี่ก็บอกแล้วก็บอกแล้วบอกอีกได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อยน้ำเนาะอันนี้ อ่าสำหรับคนที่เพิ่นอยากได้อยากมีนี่เด้อพี่น้องเนาะมามอบมาให้เพิ่นกับเผาเฮ็ดเผาแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผ้าฝนก็ ตกเลยเนาะโอ้ เด้อ เพราะพี่น้องก็เป็นห่วงว่า อ่าผ้าฝนสิหยุดตกแล้วก็ต้อง อ่าให้เฝ้าให้น้องธงเฝ้าเฮ็ดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแต่ว่า อ่าเดี๋ยวถามน้องธงอีกรอบนึงเนาะไปพ้อกันอยู่เดินเด้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามเดินเด้าแต่ว่า อ่าน้องธงนี่ได้ ตั้งน้ำนี่ยังพี่น้องเนาะว่าพี่น้องก็ทักเข้ามาหาบ่เสียงกินนี่ก็ว่าให้น้องธง อ่าล้างแท่งน้ำในเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบอกฝากอ่าบ่เสียงบอกต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อืม อืม อ่าถือว่าค่ำมืดเดี๋ยวพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงกับบ่ไป อ่าทักทายทั้งอ่าลุงเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้ามาอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ๋อโตพี่น้องเอ้ย อ่านี่ที่ส่วนที่เช้าของลุงน้องธงพี่น้องเนาะ หรือว่าสังกะสีนั่น อ่ามุงแล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ปากกระจาดกระอ้อมแล้วสองล้านเลยพี่น้องเนาะ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยความตั้งใจขยันเนาะ ถือว่าเพิ่นอยากได้แน่เพิ่นอยากได้อันแน่นอนพี่น้องเอ้ยแบบนี้ครับเบิ่งง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเฮาก็ซื้ออุปกรณ์มาให้แล้วก็ อ่าเพิ่นก็ลงมือทำเลยพี่น้องเนาะโอ้ดีดีพี่น้องเอ้ยเออผู้เสียเห็นกับปลื้มใจนำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน่าสนับสนุนไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อ่าคือบ่เสียงได้แนะนำไปเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย บางเคสบางหลายครอบครัวเนาะที่ผ่านมา หลายๆคนหลายๆพี่น้องอาจจะฮู้ดีว่า อ่าทางทีมงานเขากลับไปช่วยเหลือกันหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าอ่าในการพัฒนา อ่าไปย่ำใดก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้กับผู้เสียงกับ เปรียบเทียบเบิ่งพี่น้องเอ้ย กับพี่น้องอาจจะเข้าใจกันดีเนาะเพราะว่าใช้ไปชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย อาจจะฮู้กันดี แต่ว่าทั้งอ่าลุงน้องธงและก็น้องธงนี่ มาย่ำใดนี่เพิ่นบ่ได้หยุดได้หย่อนพี่น้องเอ้ย โดยคือว่าคนอยากได้อยากมีเนี่ยพี่น้องเนาะไปทางใดก็บ่อดบ่ตายดอกพี่น้องเอ้ย โดยนี่บ่เชียงต้องขอโทษนะเบ้าด้วยความเป็นจริงพี่น้องเนาะ โดยอ่าที่อันก็นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังว่าชี้แจงกันไหมพี่น้องเอ้ยตบ อ่าที่ส้นที่เสาของน้องธงที่บ่เชียงได้ อ่าซื้ออุปกรณ์มาต่อเติมพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ว่าก็ต้องอยู่นี่ก่อนแหละ เพราะว่าที่น้องธงนั่นได้แต่ที่ก่อนบ้านเฮือนชาตินี่ยังยังรออีกพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจังไรต่อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้องติดตามอีกต่อไป โดยอันเรื่องนี้เดี๋ยวจังค่อยมาว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหมองเราอยู่นี่ก็ อ่าหมองเราเฮ็ดทานเฮ็ดหยังเนี่ยพี่น้องเนาะถ้ามีเฮือนมีชานอยู่พุ่นก็ เราก็ต้อง มานอนอยู่นี่ แล้วก็มาเฮ็ดทานอยู่นี่คือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านหมองเดินอยู่พุ่นน่ะเฮ็ดทานบ่ได้พี่น้องเนาะ อืมอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับจี ที่ส้นที่เสาของน้องธงอยู่นี่พี่น้องเนาะ โดยปะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันพุ่นแหละพี่น้องเนาะจักเล็กจักหน่อยน้ำกันอีกช็อตหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกับเขามาฮอด ที่ของน้องธงซื้อเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าค่ำมืดแล้วแหละยังบ่ทันได้เข้าอยู่น้องธงเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ป้าโตถือว่าคักแน่อยู่เลยพี่น้องเนาะน้องธงนี่ อ้าโต อันนี้เบิ่งง่ายๆเด้อพี่น้องเนาะที่บ่เสียงบ่เนี่ย อ่าน้องธงนี่ก็คนอยากได้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อให้เมื่อวานนี่ก็มาทางหญ้าทางหยังเหียบห้อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นมานำกันจักคนหรือว่าทาง อ่าป้าทางหยังเพิ่นเข้าเมื่อแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องธงเพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่ พอเสียงเข้าไปแล้วก็หน้านะพี่น้องเอ้ย เข้าไปบ้านเพิ่นละ เข้าไปบ้านนะทางอัน ข้างๆบ้านนะเพิ่นบอกว่าอ่าน้องธงมาทางป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย มาทางป่าเดี๋ยวเสียงก็ได้ตามมาพี่น้องเนาะมาน่ะก็นี่แหละ ผู้กุดุกคุกคั่วอยู่ อ๋อแต่เบิ่งเมื่อคืนนี่แล้วย่านนอนบ่หลับอยู่พี่น้องเอ้ย ย่านนอนบ่หลับแบบว่า ตื่นมาเดี๋ยวยันมันบ่ได้ทางป่าทางโดนเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ โดยโดยโดย อืม อ่ะอันนี้ก็รถจักรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ้าโตยังโอเคอยู่รถจักรเพิ่นกับพี่น้องเนาะ อืมบิดก็ยัง น้องโอกอยู่พี่น้องเอ้ย อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยถือว่ามามื้อนี้เนาะ ถือว่าเปลี่ยนหลายอย่างแนวแล้วพี่น้องเอ้ย สองสามอย่างพุ่นแหละพี่น้องเนาะ เรามาถังมาพังอันนี้พี่น้องมาพังดักแดน โดยอ่ะเสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะว่า อาจจะบ่ได้ยินคักกะบ่เสียงก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่สบายปานใดพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นโรคติดต่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็พาลูกสาวไป สองคนน่ะพี่น้องเอ้ย ฉีดยาไปมือเหลียวกันเลยพี่น้องเนาะ อ่าบ่เสียงก็รู้สึกว่า เครื่องเครื่องพี่น้องเอ้ยเสียงอาจจะบ่ค่อยนี่น่าจะ เป็นคือกันกับบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ จ้ะ ไปไปเบิ่งน้ำน้องธงก่อนพี่น้องเอ้ยตามเพิ่นดิดเป็นจังไดมื้อนี้เนาะคือบ่มืดเลยคือบ่เมื่ออยู่ บ่กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้พลึกรามแท้นี่ อ่ะสบายดีเนาะ โอ้ดูพลึกแท้นี่เนาะ ค่ำมืดได้ครับผู้แมงจันห้องแตกชวดๆอยู่ อ๋อจ้ะ โดยโดยโดย มานั่งกันจะคนมื้อนี้ฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวเลย
โดย
อ๋อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมต้องรอพึ่งพาไปเลยเนาะ
โดย
หรือว่าเหยียบรถจักรมาพันต่ำต่ำเลย
โดย
พี่น้องเลย คักอยู่ดอนี่ <laughs> เนาะผ้าเข้าอยู่ว่าผ้านะเนาะ
ก็เข้าอยู่พ้นเอาก็คือสิเข้าอยู่แล้ว
ผ้าจะว่าอันนี้ฮะ
โดย
โอ้อันดวงนี่ได้ใช้อันทำมาหากินแต่เก่ากันเนาะ
อันนี้หาก็
เห็นบ่
หาก็มาซื้อ
หากระซื้อ
<laughs> โดย
เออเลยเลย เนาะ เริ่มแต่เฮ็ดแต่จักโมงอันนี้นะเนาะ
ตั้งแต่ตอนนั้นแดดมันอยากบดจังหน่อยแล้วก็เลยมาเลย
อืม
ตอนเที่ยงๆมันแดดมันแก่อยู่
โดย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  โดย โดยเนาะพอดีอ้ายเข้าไปหมองตีส้นที่เช้าหมองเฮ็ดอ่านอนเจ้าพุ่นแหละ ไปถามป้าก็ว่า มาทางป่าพี่บ่ซั่นเลยตามมาพี่เลยเนาะ
โดย โดย
มาก็นี่โอ้โต อืม คักบ่น้อง
โดย
<laughs> บ่แม่นกันคักคือแบบขยันนะอยากถามว่า มันมันมันตื้นตันเนาะกันเยอะกะ
โดย
มันตื้นตันแล้วก็ อยากเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะกันเยอะแล้วก็ อืมอืมนอนรับอยู่ว่าเมื่อคืนนี่
ก็ <laughs> บ่ค่อยได้รับ
<laughs> โอ้ โอ้โหสุดๆได้เลยเนาะ อืมเพราะว่ามันเป็นที่ งามเนาะ
โดย
ที่งามพี่น้องเอ้ย เออ เพราะว่าพื้นที่นี่บ่ต้องปรับอย่างมากมายคือมีแต่ ถ้ามี งบปลูกเฮือนได้เลย
โดย
พี่น้องเอ้ย ถ้ามีโครงการหยังกะ อ่า เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่นี่อยู่ได้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพื้นที่นี่ กว้างขวางเนาะ โอ้ดูดูอัน ก็ถือว่ามามื้อนี้ก็อันมาผังรักเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย อืมผังรักแดนเป็นแบบอย่างดีเลยบัดนี้เนาะ โอ้นี่เด็พี่น้องเอ้ย โอ้ กว้างอันยาวเท่าไหร่นะไอ้ลืม ยาวสิบห้าบ่
ยาวประมาณยี่สิบห้านี่แหละ
ยาวสิบห้ากว้างสิบสิบสี่เนาะ
โดย
เออแม่นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาความยาวได้พี่น้องเอ้ย แต่หน้าน่ะก็พอดีละพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าสิบสี่เพราะว่ายาวนี่คักละพี่น้องเอ้ย โอ้ตะ อืมนี่แหละเนาะอนาคตนี่เป็นเฒ่าแก่แน่นอนแบบนี้ขยันแบบนี้ <laughs> เพราะว่าที่นี่นั่น รู้สึกว่าแพงได้พี่น้องเอ้ยเนาะที่นี่เพิ่นขายเป็นตอนเกือบละสองแสนบาทได้พี่น้องเอ้ยที่อยู่นี่ เอาง่ายๆถ้าถ้าคนรวยนี่ มาอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องถ้าคนอันจนๆน่ะมาอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นที่สถานที่แพง มีแต่คนรวยเท่านั้นคนมีเงินจังสิมาอยู่นี่ได้ โอ้ถือว่าน้องธงนี่ก็เป็น อ่าบุญนำค้ำสู้ดีดอพี่น้องเนาะ โอ้ยเลยอ่ะยังไงก็ ดีแล้วล่ะเนาะ ในการดำเนินการต่อไปให้ดีที่สุดเนาะน้องเนาะ
โดย
อืม โดยวันนี้ก็ อ่าอย่าลืมเนาะที่ให้คำสัญญาจากทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
อ่าก็คือเรื่อง อ่าถ้าได้ที่ดินตอนหญ้า น้องธงเพิ่นว่าสิไปบวชทดแทนบุญคุณทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ ทุกๆคนนี่แหละพี่น้องนะแล้วก็ เอ็ม ซี ที่ให้ติดตามน้องธงตลอดมาพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าให้เป็นบุญกุศลน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องบวชนี่นั่น น่าจะออกพรรษาน้องธง
โดย
เพราะว่าช่วงเขาพรรษานี่บวชบ่ได้
โดย
เนาะอีกประมาณอีกสองเดือนพุ่นแหละออกพรรษานี่จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> ประมาณจักมื้อเนาะ
อันใด
ถ้าบวช
ประมาณว่าสิบวชเจ็ดมื้อนี่แหละ
เจ็ดมื้อเนาะ
โดย
ดูดูนะพอดีพองามเลยเจ็ดมื้อเนาะเพราะว่าเขาก็ มีเบียกมีงาน
โดย
ต้อง เคลียร์พังหลังอีกเนาะ
โดย
ว่าหนึ่งมากก็ ต้องดูแลน้องนำ
โดย
ถ้าอยู่เจ็ดสิบห้ามื้อนี่ก็โทษเกือบครึ่งเดือนพุ่นเนาะ
โดย
อ่าทงสี อ่า เวลาเพิ่นอาจสิบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะน้องธง
มันก็ยากหลายแนวแหละสิแล่นมาเฮ็ดอันนี้พร้อมแล้ว
อืมอย่าง แม่น ว่าช่วงกำลังบุกเบิกเนาะ
โดย
อืมดูดูดู อ่ะถือว่าค่ำมืดในบัดนี้เนาะอันน่ะ อ่าอ้ายเข้าไปเห็นเนาะอ้ายก็ได้ถ่ายอันอันแทงน้ำนี่เฮ็ดมื้อนี้เด้อเนาะ
โดย
อ๋อถือว่ารวดเร็วเนาะบอกเมื่อวานนี่มาได้ก็เฮ็ดเลย อุ้ยพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเลยพี่น้องเนาะอัน เฮ็ดน้ำกันกับลุงเนาะซอยกัน
โดยแม่นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นแล้วแล้วก็ย้ายมานี่ต่อ
โอ
เฮ็ดอันมุงหลังคาแหละ
้ โดยเอาเอาง่ายซะมื้อนี้นั่น อันรอบเช้าน่ะเฮ็ดเฮือนซอยลุงน้องธง
โดย
อันลุงเจ้า
โดย
มานี่ก็อีกพักหนึงก็ต้องมาเฮ็ดแท่งน้ำอีก
โดย
แล้วเฮ็ดแท่งน้ำแล้วแล้วก็ มาทางป่านี่อีก
โดย
ป้าโต้พี่น้องเอ้ย <laughs> สามช็อตสี่ช็อตเนาะมือเดียว ป้าโต้เนาะ โดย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  สุดยอดเลย <laughs> มาดิเพิ่นบ่ได้หยุดได้หยังเลยพี่น้องเอ้ยครับน้องธงนี่ อ่า อ่ะอันเรื่องอันทางแท่งน้ำเด้อน้องเด้ออ่าท่านได้ล้างบ่
ก็ยังบ่ได้ล้าง
อืมทำอ่ายังท่านได้ทำความสะอาดเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยอ่าถ้าเป็นไปได้อัน เอาล้างล้างน้ำก็เด้อน้องเด้อ
โดย
เพราะว่าอันพี่น้องเพิ่นทักเข้ามาบอกอ้ายว่า อ่าให้แนะนำบอกหาน้องธงแน่ว่าซั่น อ่าน้ำแท่งน้ำเนาะมันจะมีสารพวกตกค้าง
โดย
อ่ามันจะทำให้บ่สะอาดนะ
โดย
ถ้าตรงน้ำผุนไว้แล้วก็ เอาไปล้างในเด้อน้องเด้อ
โดย
ล้างให้สะอาดแล้วจังปิดฝาไว้แล้วจัง อ่าเก็บน้ำไว้เนาะ
โดย
อืมดูถือว่าโอเคแล้วละบัดนี้เนาะ อ่าพอพี่น้องก็เป็นห่วงหลายย่านอ่ามีแท่งน้ำได้บัด จันบ่มีน้ำใช้นะ
ก็
<laughs> บัดนี้
ฝนบ่ตกก็ก็คือสิบ่ได้ใช้แหละ
อืม ดูแต่ว่าบัดนี้ก็โอเคแล้วล่ะเพราะว่าน้องเฮ็ด อ่าแท่งขึ้นแล้วเนาะแท่งก็ได้เฮ็ดหลังคาสัง
โดย
อ่าสังกะสีเย่ลงไปแล้ว
โดย โดย
มีแต่รอถ้าตกจังไดก็ตกแน่นอนล่ะฝนบัดนี้
โดย
<laughs> อ่าเนาะ ดูอันทางน้องดินก็นอนน้ำกันอยู่บ่กับเจ้า
ก็ ยังนอนนำแม่อยู่ช่วงเพิ่นอันนั้นเพิ่นเข้าโรงเรียนเบิดแล้วเพิ่นจั่งสิไปอยู่นำ
ตอนนี้บ่ อืม อืมอืม
เพราะว่าสิให้ไปส่งเด้
ดูดูอ่ะอีกบ่ประมาณอีกอาทิตย์หนึงเนาะ
ให้ โดย
ก็สิสิ้นเดือนนั่นแหละพี่น้องเปิดงานเรียนอาจจะเป็นวันที่หนึ่งนี่เนาะ
โดย
อ่าเปิดทำเปิดเรียนเนี่ยก็น้องดินก็สิอยู่นอนอยู่น้ำเจ้าเลยตอนเช้ากลับไปส่งตอนแรกก็ไปรับ
โดย โดย
เนาะ
โดย
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย ดูดูดู อ่ะจังไดก็เดี๋ยวอัน เอาขนมไปฝากน้องๆเลยเนาะ
โดย
หรือป้าคำมืดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยแม่งจันห้องเลย ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำได้น้องเนาะ
ยัง
โอ้โตพี่น้องเอ้ย สุดๆแล้วแหละมื้อนี้เนาะถือว่ามา ทางป่า
โดย
บุกเบิกเต็มห้อยแต่มีแต่อัน รอถ่ายให้มันเหี่ยวมันมาเดี๋ยวจังจูดได้เนาะน้องเนาะเพราะว่ามันยังเปียกอยู่จูดบ่ได้ดอก
โดย
จูดอีกรอบนึงก็แม่นคักระบาดนี่เนาะนี่แหละ
โดย
มีสายพื้นสายไฟ ปลูกเพื่อนอยู่นี่พ่วงเขานี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดอกคักๆอ่ะแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวอาแป๊บขนมก่อน อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ โดย อ่ะจังใดกะอัน ดูแลตัวเองเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่ามันดูแลตัวเองรักษาสุขภาพในเด้อช่วงนี้ก็ถือว่า บุกเบิกถือว่าหนักพอสมควรเนาะ
โดย
<laughs> จังใดก็ อ่านอนเตะหัวแรงเลยเนาะนอนเตะหัวแรงตื่นแต่เช้าพักผ่อนให้ครบแปดชั่วโมงก็ได้เนาะแต่ละมื้อแต่ละวัน
โดย โดย
บ่ต้องนอนดึกก็ได้เพราะว่าตื่นเช้ามาเรามีเวียกหลายเนาะ
โดย
โดยนี่ร่างกาย อ่าเจ็บป่วยมาเดี๋ยวมันสิยากอีกจังน้อยเนาะอ่ามันรักษาสุขภาพนำเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าก็ อ่าใครกลัวก่อนหน้าอยู่เนาะน้องธงพี่น้องมื้อนี้ก็เยี่ยมแจ่มใสแล้วกัน อ่าโอ้เด้อยิ้มบานเนาะร่างกายเพิ่นก็บ่โชมปานใดพี่น้องเอ้ยถือว่าดูแลอย่างดีแหละเนาะร่างกายอ่ะน้องอาขนมอ่ะ
อ่ะขอบใจ
เจ้าให้น้อง เมื่อแบ่งน้องนุ่งเด้อ
โดย
เด้อเด้อ อ่ะจังไดก็อัน ฝากขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามนะครับชม ตั้งแต่จนจบพุ่นแหละเนาะที่ให้กำลังใจอันน้องธงเลยมาตลอดเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
ดูนะก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี อ่าทางหลายๆช่องนะเนาะอ่าขอบคุณทางบาทเดียวได้ก็ได้น้องเนาะ
โดย โดย ขอบใจเด้อทุกๆคนที่ผากเงินผากทองซื้อดิน ซื้อดอนให้ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
สาธุเนาะไปโอเคบาทนี่เนาะไปกลับเลยน้องชาย
โดย โดย
อ่า อ่ากลับแล้วเนาะคำมืดเดี๋ยวละ อ่าโอเคเนาะสู้ๆเด้อน้องเด้อเป็นกำลังใจให้ไป เลยเลยไปน้องไอ้คำมืดแล้วเนาะบ่เสียงก็สิได้อ่าขอตัวเดินทางเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะน้องธงมันก็ เมื่อหากินข้าวน้ำซ้ำปลาอาบน้ำอาบในพี่น้องเนาะก็ปอโดเปิดมือพี่น้องเนาะ ตอนเช้าก็เฮ็ดเวียกซอยลุง แล้วก็ต้องมาวิ่งเฮ็ดแท่งน้ำน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามผม เล่นมาพี่อีกพี่น้องเนาะ มาทางป่าทางอย่างที่ของเราเนี่ยนะมาพังลักแลนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเย็บห้อยอะไรบัดนี้พี่น้องเนาะ ว้าวโตยอมใจพี่น้องเอ้ยเนาะสุดๆเลยน้องธงนี่ คักเด้อ เลย ไปโอเคสับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ แวะเข้ามา อ่าเยี่ยมมายามที่น้องธงอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีแหละเนาะ ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างมื้อนี้พี่น้องเนาะในการเปลี่ยนแปลง โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะยินดีกับน้องธงนํพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยเลยฮะจังใดก็โอเคพี่น้องเนาะอ่าเรื่องอ่าว่าน้องธงว่าจะบวชพี่น้องเอ้ยน่าจะออกพรรษาพุ่นแหละพี่น้องเนาะ เออเพราะว่าเข้าพรรษานี่บวชบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องออกพรรษาจังสิบวชได้เนาะ เออเพิ่นก็ อ่าคิดเห็นความงามความดีให้พี่น้องเนาะทางน้องธงเพิ่นก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนพี่น้องเอ้ยมีแต่คำเอาอวยพรอวยชัยแต่ก็ว่าสิบวชนี่แหละพี่น้องเนาะ บวชตัวแทนอ่า คุณบิดามารดาก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย อ่าทางพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะที่ติดตามนะครับชมเนี่ยพี่น้องเราก็ อยากบวชตัวแทน โอ้ยดีดีพี่น้องเนาะ โดยสาธุอนุโมทนาด้วยดวงหน้าพี่น้องเนาะ โดยนะครับเจ้าภาพป่าไตก็มาแล้วพี่น้องเนาะทางบ่าวเชียง อ่ารุ่นน้ำกันเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยออกพรรษาเพิ่นได้พี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิได้ อ่าขอตัวเดินทางแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไป อ่าที่ของน้องธงอยู่นี่เด้อพี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามนะครับชมและให้กำลังใจโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิได้ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี